วันนี้ยังมีการแข่งขันอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์สตรีมเมอร์นะครับใน Facebook Fanpage วาว่านะครับสำหรับน้องๆที่อยู่อยู่ใน YouTube เนี่ยอาจจะไม่รู้ข่าวนะ พี่ก็เลยอัดคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้องๆเข้าไปรับชมกันนะครับใน Facebook นะครับแฟนเพจวาว่านะครับแล้วก็มีน้องๆสตรีมเมอร์เนี่ยแปดทีมเข้าร่วมนะอย่างที่เรารู้กันนะครับมีตามอสเกมมิ่งนะครับมีหวันนี่นะครับมีสลาแซนนะครับมีมังกี้ดีเกมมิ่งนะครับเซเว่นเกมมิ่งนะครับเดอะวูฟอีสปอร์ตนะครับแล้วก็วาว่าเกมมิ่งลาวนะครับ อีกทีมหนึ่งทีมอะไรวะ <laughs> เข้ามาดูกันนะครับแล้วก็ตามอสเกมมิ่งด้วยนะครับอยู่ในแฟนเพจ Facebook วาว่านะครับอย่าลืมเข้ามาชมกันนะครับวันนี้เวลาหกโมงเย็นนะครับเข้ามาแล้วร่วมกิจกรรมนะครับมีแชร์แจก skin นะครับมีกดไลค์กดไลค์กดไลค์แจก skin ก็มีนะครับก็มีกิจกรรมมากมายนะครับแล้วก็มีสตรีมเมอร์ที่น้องๆอยากดูเขาแข่งกันนะครับวันนี้เหลือแค่หกทีมเท่านั้นนะแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์นะครับใครที่อยากให้มีทัวร์นาเมนต์ดีๆแบบนี้อีกก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็โอเคแล้วเจอกันนะครับหกโมง bye